สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับวันนี้ก็ได้ยินเออผมได้ดูสองคลิปผมนด้เข้าใจแล้วครับว่าสิ่งที่คนเราเขาต้องการน,นะครับสิ่งที่เขาพยายามสื่อน,นะครับว่ามันคืออะไรอ่ามาตอบโพมเมนต์ผู้นี้เนาะในเมื่อเงินบาทลงสินค้ากัทยนอยลง เ้อท้ยอยถึกหลงเธอละหน่อยสิให้สินค้ามันถึกหลงบาทเดี่ยวมันกับกับบ่ได้พอเขากระซึ้งมาแพงห่วมมือห่วมใจไส้เงินกีบเด้อเมื่อผักรักสวยบ่อได้ปลาะสะสนเฮากับสวยกันเองแม่แม่แมถ้าเฮาเฮาห่วมมือห่วมใจกันได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเฮาบ่เอาแล้วเนาะเงินก็นต้องเข้าไปตามระบบและธนาคาร มีเงินตาของหับเขาก็สามารถเปลี่ยนอยู่ในธนาคารได้เนาะตอนนี้คือเพื่อนคือเงินมันอยู่นอกระบบเข้าใจอกแบบเพื่อนมันคุมบว่าใเลยแบบธนาคารวางออกเลทหนึ่งทางนอกขายแบบหนึง่งเนาะคือธนาคารโบสามารถขายได้เขาก็จาเป็นต้องซื้ออยู่นอกแมนบอก แล้วซื้ออยู่นอกมันแพงกว่าแล้วเฮากระจาเป็นสินค้าก็ต้องสูงขึ้นถ้าเฮาบ่าห่วมแหงห่วมใจกันบ่ฮับเลยเนาะบ่ฮับเลยเงินสิไปใส่เงินก็เข้าระบบเนาะและระบบเพิน่นกก็สามารถคุมได้ตอนนี้คือแบบมีอย่างบ่เข้าใจเลยนะอาเคยเป็นบ่ไปแลกยูฮานนเลดหนึ่งเลดหนึ่งคือขายกันมั่วเลย แล้วมันลุคุมบอได้ธนาคารเขาเจ้าห้เลทหนึ่งแต่ว่าขายบอได้เนาะพอสน,นั้นเนาะพักกันมาห่วมแหงห่วมใจกันโบหับถ้าหับกับเอาเลทต่ําเนาะเอาเลทที่ว่าจําเป็นแท้ๆเจ้าหับได้เลทนี้ค่อยซื้อถ้าเป็นการดีคือโบอหับเลยดีที่สุดคือโบอหับเลยโบไซส์เลยให้ธนาคารอย่างเดียวจัดการเนาะอยากได้กลับไปเปลี่ยนเอาธนาคาร เนาะถ้าเหตุด,ได้ไดแต่ตอนนี้นะ่ะมันเหตุบได้แต่ว่าเขาห่วงมือห่วงใจห่วงม,มือห่วงใจบ่หักเสื่อว่าถ้าสมมติว่าอ่าพ้าก,กันบ่หัดเลยเขาเหตุด,ด้แต่ว่าตอนคนเล่าว่านะตามปกติแล้วต้องใช้เงินกีบเท่านั้นอันนี้เป็นระเบียบ แต่คนลาวผ่านมาฟ้าฝืนเอาเงินตามานําส้ให้ทเงินตานะ่มันว่อนอยู่ในาการซื้อการขายการใส่ใจาการวงจรตลาดของประเทศลาวานเขาแล้วเป็นเหตุผลหนึ่งเด้อเหตุผลหนึ่งเด้อบนเหตุผลทั้งหมดเดอ้อที่เหตให้เงินเฟอ้อแล้วทีหลายๆห้างค้าหลายๆห้างข,ขายเครื่องห้างอาหารต่างๆออกมาประกาศว่าบอาเงินบาท นั้นซื้อและแสดงถึงว่ากระเจ้าหานะเป็นผู้หนึ่งที่ตนักได้ว่าเงินบาทเงินสก,กุลอื่นๆเงินดอลล่าเงินหยวนเงินอย่างกระตามแต่ที่เป็นเงินตา มันเวลามันมาว่อนอยู่ในสังคมเฮาว่อนอยู่ในมือของประชาชนลหลายๆอย่านะมันที่ในเงินกีบของตองนะ่ะอ่อนคาแกเลยว่าอยากให้เงินตาเรานั้นนะเข้าไปอยู่ในระบบถ้าเจ้าอยากซื้อเครื่องฮานคอยโดยซื้อได้ตามปกติเจ้าต้องเอาเงินของเจ้าที่มีอยู่ที่เป็นเงินตาเงินต่างซาดไปแลกอยู่ในธนาคารเท่านั้นจังมาซื้อเครื่องได้คันเจ้าหมักายเจ้าสามารถจ่าย,ยหนาฮานคอยได้แต่ได้เลทเท่านี้ เลทเท่านี้โบแม่นคนล้วกำหนดเลทเองแต่มันเป็นการกำหนดเพื่อบังคับให้เจ้าเงินไปแลกอยู่ในธนาคารนะครับผมเข้าใจแล้วนะครับว่าในะความหมายของเขาที่เขาบอกว่าเขาตั้งเลทเงินนะครับแล้วที่สาเหตุที่เขากด ค่างเงินบาทลงนะครับผมเข้าใจแล้วหนึ่งมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากพื้นฐานที่ว่าคนลราไม่เข้าใจคนเราไม่เข้าใจระบบไม่เข้าใจกลไกนะครับผมพอออกตัวกว่อนผมไม่ใช่ผูร้รู้ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ผมพูดในสิ่งที่ผมมองเห็นที่ผมคิดได้นะครับที่เขาพยายามสื่อกันเห็นไหครับว่าเขาบอกว่าการหนึ่งนะครับอกว่าการที่ทำไม่ค่าเงินบาทมันมันลดลงเห็นไครับนี่คือความไม่รู้นะครับนี่คือนี่คือความไม่รู้ คือเหมือนกขาพูดแบบตามภาษาของเขานะครับเขาไม่รู้คือวิธีที่จะทําให้เงินเงินกีบมันแข็งค่าขึ้นโดยที่การไปกดค่าเงินบาทคนอื่นนะครับเหมือนเขาคิดเอาคือเขาคิดเอาคือแบบว่าเฉพาะคนที่ใช้เงินหรือคนที่แลกเงินอะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาไม่ได้อิงว่า หลักของมันน่ะเกรียนของมันน่ะนะครับเขาไม่ได้นึกถึงของนั้นเขาคิดพูดถึงเฉพาะที่ปลายมันว่าคือแบบว่าคนที่ไปใช้จับจ่ายกันแค่นี้เขาคิดแค่นี้ในเมื่ออยู่บ้านเมืองเขานะครับใช้จ่ายในบ้านเมืองเขาเขาต้องเขาย่อมีสิทธิ์ทำได้นี่คือความเข้าใจของเขานะครับนั่นะนะครับมันเกิดจากความไม่รู้ครับ ทีนี้เขาบอกว่าคือจะทำยังไงให้เงินมันเข้าระบบนะครับผมก็ฟังไปฟังมานะครับผมก็ฟังวนๆนะครับอ๋อผมเพิ่งเข้าใจคำว่าคือการที่จะทำให้เขาพยายามที่จะทำให้เงินน่ะมันเข้าไปอยู่ในระบบคือผ่านธนาคาร โดยที่โดยที่วันหนึ่งเขาจะไม่รับไม่รับเงินบาทไม่รับเงินต่างชาตินะครับที่ผ่านมาทุกคนที่ออกมาพูดจะพูดถึงแต่เงินบาทและคาพูดคำว่าเงินต่างชาติกว้างๆและจอดจอดตรงที่เงินบาทนะครับวันนี้เมื่อสักพักเนี่ยครับผมผมถึงเห็นเนี่ย แม่ค้าคนนี้คคนคนที่สองโอเคในเมื่อคนนี้ออกมาพูดชัดเจนว่าเอ,อ่ยชื่อทุกทุกสก,กุลเงินโอเคอันนี้ผมไม่ติดใจแล้วนะครับที่ผ่านมาผมถือว่านะครับผมยกโทษผมให้อภาาัยนะเพราะมันเกิดจากคุณคเองนะครับมันเลยทำให้ผมหรือคน เข้าใจนะครับนะครับทีนี้ผมจะพูดนะว่าตอนนี้คนลาวเนี่ยคือมาทวดคนไทยทวดคนไทยแบบไหนคือคนไทยเข้าไม่เอาเงินไปแลกที่ธนาคารเสียก่อนแล้วค่อยมาใช้จับจ่ายอีกทีหนึง คือเขาคิดด้านเดียวเขาคิดแค่ว่าคนไทยที่เข้าไปนะแล้วหลายคนก็จะพูดว่าเขายกตัวอย่างว่าอย่างเขามาไทยหรือมาอะไรเขาเขาจะต้องเตรียมเงินไว้ก่อนนะครับเตรียมเงินไทยไว้ก่อนอะไรอย่างนี้หรือจะต้องไปแลกซะก,ก่อนนะครับมันไม่ได้นะครับคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนคนที่ไหนก็ช่างนะ <c oughs> ผมบอกแล้วนะคนต่างประเทศที่เข้าไปคนพวกนี้ไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดนะครับอย่ามาโทษคนที่เข้าไปในประเทศเรามันผิดที่ระบบของพวกคุณเองระบบของเราเองที่ปล่อยแบบนี้ที่ทําแบบนี้นะครับแล้วบอกว่าคืออยากจะให้มันอยากจะให้เงินมันเข้าธนาคารผ่านธนาคารผ่านระบบธนาคารเสียก่อนแล้วมาแล้วมาพูดถึงการใช้เงินพูดถึง เออคนถือเงินมันไม่ถูกต้องผมจะบอกให้นะถ้าคุณอยากจะให้เงินมันเข้าธนาคารผมจะบอกให้แล้วฟังไว้นะคุณจะต้องไปยื่นเรื่องให้กับรัฐบาลเราวว่าให้ยกเลิกร้านรับแลกเปลี่ยนทุกร้านไม่ให้มีอีกต่อไปคุณเข้าใจหรือ,อยังทีนี้ ผมพยายามฟังฟังเข้าใจตั้งนานหลายหลายหลายรอบวันนี้ผเมื่อเชา้าผมก็ฟังนะครับผมก็มาฟังกันีอีกผมได้ยินคนที่สองผมได้ถึงถึงได้ชัดเจนที่อ๋อว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับคุณต้องการให้เงินเงินมันเข้าไปในระบบปานธนาคารนะครับตราบใดที่ยังมีรานรานรับแลกเปลี่ยนนะครับม,มันก็ไม่มีวันนะที่ทุกคนจะเข้าไปที่ธนาคาร สมมติใช่ไหมนะครับเขาอยู่ในชุมชนหนึ่งหรือเมืองเล็กๆที่มันไม่มีธนาคารแต่มันมีร้านรับแลกเปลี่ยนอยู่เขาไม่ไปไกลก็รู้ทั้งรู้ว่าถนนเมืองลาวมันไม่ดีมันไปลําบากและถ้ามันไกลอ่ะถูกไหมร้านรับแลกเปลี่ยนอยูใใ่ใกล้เขาก็ต้องรับแลกเปลี่ยนอยู่ที่มันใกล้ๆตัวะถูกไหมถาลถภาระไปทางไกลนะครับ ถนนก็ไม่ดีอยู่แล้วใช้จะเดือกรนดนทางมันก็นานเขาต้องการประหยัดเวลาคนที่ไปเที่ยวเขาไม่ได้อยากจะไปําบากนะครับเริ่มเข้าใจยังครับนะคนลาครับที่มาโทษเงินบาทเงินต่างชาติผมบอกคุณเริ่มเข้าใจหรือย,ยังฟังผมค่อยๆไล่าตามนะครับเนี่ยผมพยายามจดมานะครับนะครับผม ที่ผมฟังผมพยายามจดหัวข้อไล่ไล่ล่าไล่ดูว่าเอ๊ะเขาหมายถึงอะไรบ้างเขา,ขาเขาสื่อถึงอะไรบ้างนะครับมันนะครับคุณต้องการให้เงินเข้าที่ระบบปัญหามันอยู่ที่ระบบรัฐบาลไม่ลงมาจัดการไม่มาคุมเงินไม่มาควบคุมทำยังไงไม่ให้ ไม่ให้มันวุ่นวายแบบนี้ถูกไหมบันที่มันวุ่นวายเพราะปล่อยให้มีร้านรับแลกเปลี่ยนเยอะแยะมากมายทั้งถูกกฎหมายและทั้งผิดกฎหมายมันผิดที่ระบบนะนะครับนั่นแหละคือปัญหาใหญ่ถ้ารัฐบาลเข้ามาควบคุมนะครับทุกอย่างมันจะเป็นระเบียบของมันเองนะครับ ที่ประเทศไทยนะผมไปที่ไหนผมไม่เคยเห็นร้านรับแลกเปลี่ยนนะครับผมไม่เคยเห็นแต่เห็นแต่แต,แต่ธนาคารนะครับถ้าผมเคยครั้งนึ้งนะเงินแบงค์มันขาดมันอะไรนี่ผมเคยเอาไปแลกที่ธนาคารนะครับถ้ารัฐบาลลาวจัดนะครับให้เหมือนประเทศนะครับคือไม่ให้มีร้านรับแลกเปลี่ยน แต่มันต่างกันคือไทยใช้สกุลเดียวลาวใช้หลายสกุลน,นะครับถ้าอยากจะให้เงินทุกชาติเข้าระบบคุณจะต้องปิดร้านรับแลกเปลี่ยนนะครับทีนี้ว่าคนลาพยายามเพ่งเลงมาที่คนไทยที่เข้าไปถือเงินแล้วคนลาที่ถือเงินบาทอยู่คุณจะทำยังไงนะครับคุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เพื่อจะให้คนลาวที่ถือเงินเข้าไปโดผ่านธนาคารนะแล้วผมเชื่อว่าคนลาวหลายๆคนนะครับที่มีฐานะนะจะต้องถือเงินเป็นสกุลเงินบาทถูกไหมครับจะต้องถือเงินเป็นเป็นสกุลเงินบาทเพราะว่าอะไรเขามีเงินอยู่สมมติว่ามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทถูกไหม ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเขาก็มีเงินหนึ่งล้านบาทแต่ถ้าเขาพิจิตเงินหนึ่งล้านกีบผ่านไปหนึ่งเดือนเงินเขาจะเหลืออยู่เท่าไหร่อาจจะเหลืออยู่ห้าแสนถูกไหมเขาถือเงินบาทเนี่ยอยู่หนึ่งล้านบาทในระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่ากันเงินลาวลดลงมาครึ่งหนึ่งหรือเกือบครึ่งคนที่ถือเงินบาทอยู่ในประเทศลาวจึงใช้จ่ายรวมก,กันกับเงินกีบ คนที่ถือเงินบาทเขาเท่ากับว่าเขามีกําไรเลยเขาเขาได้เปรียบคนที่ถือเงินกีบคุณจะแก้ยังไงตรงนี้นะครับถ้าอยากจะให้ค่าเงินกีบมันแข็งถ้าอยากจะให้คนหันมาใช้เงินกีบเยอะคุณจะแก้จุดนี้ยังไงคือสามารถทําให้คนทุกคนในประเทศเราใช้แต่เงินกีบนะนะครับเนี่ยจุดนี้คุณจะแก้ยังไง มันไม่เกี่ยวเลยนะครับมันไม่เกี่ยวเลยที่คนต่างชาติเอาเงินเข้าไปเอาเงินเขาเข้าไปใช้มันไม่เกี่ยวแล้วคนที่สองเขาบอกว่าระเบียบของประเทศลาวคือจะต้องใช้เงินกีบอย่างเดียวแต่คนลาวฝ่าฝืนคุณเข้าใจผิดไหมนะครับผู้หญิงคนนี้คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าผมไม่อยากจะพูดนะ ถ้าคุณผมพูดลงไปนี่คุณจะมีความผิดเลยนะไม่ได้ผิดต่อคนไทยนะแต่ตัวคุณเองจะผิดผมจะบอกให้ก็ได้การที่คุณบอกว่าระเบียบของประเทศลาวคือใช้แต่งเงินกีบแต่คนลาวเนี่ยดันทุนลังยิงคำพูดนี้รู้ไหมคุณกำลังไปโทษรัฐบาลคุณนะ เมื่อไวยนี้รัฐบาลคุณประกาศให้ใช้เงินหยวนนะนี่เลยระเบียบนี่เลยระเบียบนะครับสรุปแล้วว่ารัฐบาลประกาศให้ใช้เงินต่างชาติได้แต่ประชาชนอย่างนี้นี่คืออะไรครับคือการขาดความเข้าใจนะครับไม่เข้าใจระบบนะครับไม่พเพราะเรื่องมึงเลี้ยง มันซับซ้อนถูกไหมครับผมก็เข้าใจไม่หมดหรอกผมคิดได้ไม่หมดนะครับผมก็คิดได้แค่บางส่วนที่ผมคิดได้นะครับลึกๆผมก็ไม่รู้นะครับแต่นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้สิ่งที่เราคิดจับต้องได้นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับใช่ไหมแล้วมันมีผู้หญิงเออเขาบอกว่าใช่ไหมว่าสาเหตุที่มันรวนกันอนะ่ะเวลาไปรับรับแลกเปลี่ยนนะครับ เหมือนกับเขาโมโหอยู่นะครับเวลาที่เขาไปแลกเงินแต่ละร้านนับแลกเปลี่ยนให้เงินให้เหรเงินไม่เท่ากันเห็นไหมครับแม้แต่ตัวคนที่อยู่ในประเทศลาวอยากที่บอกว่าอยากให้เงินไปเข้าธนาคารทั้งหมดคุณยังไม่ไปแลกธนาคารเลยคุณยังมาแลกตามนั้นรับแลกเปลี่ยนเลยตัวคุณยังไม่ไปแล้วคุณจะให้คนอื่นเขาไปถูกไหมครับ สาเหตุที่มันลวนอย่างนี้เพราะว่าที่มันมัว่วก็เพราะว่ามันมีรานรับแลกเปลี่ยนเยอะมันอยู่ที่รัฐบาลจะจัดการหรือไม่จัดการเขาจะจัดการหรือเขาจะปล่อยเขาจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้อยู่ที่เงินต่างชาติเข้าไปมันอยู่ที่ระบบข้างในว่าจะจัดการยังไงกับเงินที่จะเข้าไปข้างเข้าเข้าไปข้างในลาวต่างหานะครับคนลาว คิดเสียใหม่คิดเสียใหม่นะนะครับมันเริ่มต้นจากที่รัฐบาลไม่ออกมาควบคุมมาจัดการรัฐบาลปล่อยปาอย่างนี้หรือรัฐบาลประกาศให้ใช้เงินหลายสกุลแล้วเหตุผลหลักที่ที่เราจะต้องใช้เงินหลายสกุลเพราะว่าอะไรนะครับเราไม่มีสินค้าภายในของตนเอง ถึงไม่ถึงไม่ได้ส่งออกแต่สามารถผลิตใช้ในประเทศตัวเองได้ไม่ต้องไปพึ่งพาสินค้าข้างนอกแค่นี้พื้นฐานคุณก็ไม่จาเป็นที่จะต้องไปใช้เงินต่างประเทศถูกไหมในเมื่อลาวไม่มีสินค้าภายในแม้แต่ใช้ในการดำรงชีวิตของตัวเองได้คุณก็ต้องไปซื้อข้างนอกถูกไหมพอไปซื้อข้างนอก ซื้อไทยซื้อจีนซื้อพอมา่าซื้อซื้อขเขมรซื้ออะไรคุณก็ต้องเอาเงินนี้ไปใช้เงินในประเทศเขาเหมือนมันบีบบังคับไงคับเจมันบีบบังคับลาวให้จะต้องรับเงินต่างประเทศถึงแม้ไม่อยากรับแต่มันก็ต้องรับเพราะสภาว่าข้างในมันบีบเพราะว่าลาวไม่มีสินค้าเป็นของตนเองอันนี้คือหัวใจหลักสําคัญเลย ตราบใดที่คนเรายังไม่มีสินค้าที่ผลิตใช้เองได้คุณไม่มีวันที่จะปฏิเสธเงินต่างชาติได้ต่อให้นะครับคุณกําหนดว่าคนที่จะเข้าไปต้องเที่ยวอันนี้อาจจะได้อันนี้อาจจะได้นะแต่นะครับเวลาที่คนเรามาซื้อของจากไทยไปขายถูกไหมครับ เพราะหนูในลาไม่มีถูกไหมคุณจะไปเอาเอาจากลาวนะ่ะมาขายในประเทศลาวมันมันไม่มีคุณก็ต้องมาซื้อจากไทยที่คุณซื้อไทยคุณก็จำใจจะต้องซื้อเงินบาทแล้วถือเงินบาทแล้วใช้เงินบาทแล้วค,คุณไม่อยากให้นะครับคุณต้องการคือไม่อยากให้เงินบาทเข้าเงินงต่างชาติเข้าไปในประเทศลาวแต่คุณจําเป็นที่จะต้องกําเงินบาท เพื่อมาซื้อของทายกลับเข้าไปนี่ไงครับก็นะครับผมก็พูดนะครับตามที่ที่ผมคิดได้นะครับที่ผมพยายามทำความเข้าใจนะครับกับที่เขาพูดนะครับผมก็พยายามพอดออกมาได้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าผมผู้ผิดนะครับก็ขอโทษนะครับอย่าอย่าด่ากันนะครับใครด่าผมนะผมจะโทษให้เอ,อ่ให้ตายด้านไปไปเจ็ดวันเลยนะครับ <c oughs> ใครใครด่าผม <c oughs> ผมโทษให้ตายด้านไปเจ็ดวันเลยนะครับก็พี่น้องนะครับผมก็มีความพิเศษยังไงที่จะเพิ่มเติมนะครับมันอาจจะตกลนหายไป นะครับก็ช่วยกันเติมนะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับผมบางทีคำพูดผมอาจจะแรงนะครับพี่น้องคนลาวที่เข้ามาพูดนะเข้ามาฟังก็ขอโทษด้วยนะครับผมเข้าใจนะว่าโอเคคนเราะนะครับคนลาวก็มีทั้งทั้งรัก้งเกียดคนไทยนะครับผมก็ไม่ได้เหมารวมทั้งหมด นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าจะเป็นพระคุณมากก็กดแชร์ก็ช่วยจะยิ่งดีนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ